สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ต้อนรับสมาชิกใหม่ครับ น้องใหม่ล่าสุด นิวฮอลแลนด์ t5060 ครับ มื้อนี้กำลังเอามาส่งครับ กำลังสิเอาลงรถครับ คันนี้เอามาจากนครสวรรค์ครับจากร้านเฮียสราวุธแท็กเตอร์ครับพี่น้อง เดี๋ยวตอนนี้กำลัง สิเอาลงรถนะครับ เดินทางมาไกลครับมาส่งผมจาก นครสวรรค์มาบุรีรัมย์ครับ เพิ่นว่าระยะทางประมาณ400กว่าโลครับ เดี๋ยวตอนนี้กำลังเอาลงเพราะว่า ตอนขึ้นเนี่ยมันพอดีครับแต่
ถลอกแล้วถลอกแล้วสีน่ะถลอกแล้วนะสังกะสีน่ะ
ระยะทางมันไกลมัน ระยะทางมันไกลมันรถมันเบี่ยงนะครับ
อืม
ต่อมาเลย ต่อมาต่อมา
เป็นรุ่น นิวฮอลแลนด์ t5060 ครับ รุ่นนี้106แรงม้าครับผม เกาเขาไม้เฮ้าครับแต่เฮียเพิ่นดูแลให้สภาพแบบเนียบอ่องนะครับ เนียบไม่เลยนะครับ ขับเคลื่อนสองเพลาครับ เดี๋ยวอันซอยเพิ่นเบิ่งเห็ดก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ มาแล้วครับพี่น้องตอนนี้กำลังลากใบมีดลงครับเพราะว่าใบมีดมันใหญ่กว่า รถ10 ล้อครับ รถขนมาก็เลยต้อง แยกล่างมาก่อนนะครับ โอ้ สวยครับพี่น้อง สวยอยู่ รถคันนี้ 5,000 กว่าชั่วโมงครับ เป็นรถมือสองนะครับรถมือสอง 5,000 กว่าชั่วโมง ไปเห็นเฮียเพิ่นโพสต์ขายพอดีก็เลยสนใจสอบถามเพิ่นเบิ่งนะครับ เฮียเพิ่นใจดีครับ พิมพ์เข้าไปใน YouTube เอ้ยพิมพ์เข้าไปใน Facebook เลยครับว่าสราวุธแท็กเตอร์นี่เห็นเฮียเพิ่นโหลดครับ เฮียเพิ่นใจดีคุยง่ายครับ ใครอยากได้รถไถดีๆสภาพดีๆสวยๆคือผมก็ ลองเข้าไปทักทายเบิ่งนะครับ